สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่าน ในบทเรียนนี้จะเป็นเรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และการตรวจสอบตรวจสภาพ ตรวจเช็ค carburator ครับผม ต่อไปเราก็มาดูนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการทำความสะอาดและถอดประกอบ carburator ไล่จากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือทั่วไปนะครับ เป็นแปรงขนอ่อนนะครับ หรือแปรงสีฟันที่ใช้ทำความสะอาดนะครับ ไขควงแฉกแบนนะครับ ประแจเบอร์ 10 คีม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปืนเป่าลมนะ แล้วก็ ลวดนะครับ เอาไว้ ทำความสะอาดสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือ carburator นะครับในระบบ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เราจะทำการ ถอดประกอบมันขึ้นมานะครับ ถอดประกอบมันนะครับ อันนี้ ในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่สำคัญ ไม่แพ้กันเลยนะครับ รองลงมาจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมี ท่อทางนะครับ ท่อน้ำมันของ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่ส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปยัง carburator นะครับ พวกนี้ ถ้าตรวจสอบตรวจเช็คแล้วมีรอย แตกร้าวนะครับ หรือมีสภาพแข็งนะครับ ก็ ให้เปลี่ยนนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่ นะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิง มีไว้กรอง ขยะสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมนะครับใน ที่ปะปนมาในน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ป้องกันไม่ให้ไหลเข้าไปใน carburator นะครับ ถ้ามีสภาพ ดำหรือมีตะกอนนะครับ ก็ ให้เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ สังเกตที่ไส้กรองนะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ มีลูกศรนะครับเนี่ย ที่เขียนว่า on นะครับ ให้ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์นี้หันไปทาง ทิศทางการไหลของน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะไหลไปสู่ carburator นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ หลายคนมักจะใส่สลับกัน ต่อไปนะครับ ก่อนที่จะทำการลงมือ ถอด carburator ออกมาเพื่อทำความสะอาดนั้นนะครับ ครูอยากให้นักเรียนได้รู้จักองค์ประกอบภายนอกของ carburator นะครับ ให้ ละเอียดก่อนนะครับ อันนี้คือ carburator ของเครื่องยนต์เล็กนะครับ Honda G200 หรือ G150 นะครับ นี่คือ สรีระภายนอกของ carburator นะครับ ที่ได้ถอดออกมาจากเครื่องยนต์แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เรียกว่า โช้คนะครับ นี่คือลิ้นโช้ค นะครับ โช้คปิดอากาศ นะครับ ส่วนรูนี้นะครับ เป็นรูที่ น้ำมัน ไหลเข้า carburator นะครับนี่นะครับ นะ ตรงนี้ก็คือ สกรูตั้งเร่งนะครับนี่ สกรูตั้งรอบนะครับ ตรงนี้นะครับสกรูปรับอากาศนะครับปรับส่วนผสมนะครับ อันนี้คือปีกของ คันเร่งนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ จะติดกับ เสื้อสูบนะครับ ด้านนี้ติดกับเสื้อสูบโดยมีแผ่น รองนะครับแผ่นโหล แผ่นกันความร้อนตรงนี้นะครับ นะปิดกั้นนะครับ ด้านนี้ติดกับ กรองอากาศ นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเรียกว่าถ้วย carburator นะครับมีน็อตสลักเบอร์ 10เอาไว้ยึดนะครับยึดระหว่าง ถ้วย carburator กับ ตัวเรือนนะครับให้ติดกันนะครับ อันนี้เรียกว่าตัวเรือนนะครับ นะส่วนบนเรียกว่าตัวเรือนนะครับส่วนนี้ ทั้งหมดเลยเรียกว่าตัวเรือน carburator นะครับ น็อตตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์ 10นะครับ เอาไว้ drain นะครับเอาไว้ drain น้ำมันนะ ซึ่งบางครั้งมันมี สิ่งสกปรกอยู่ใต้ ห้องลูกลอยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับอันนี้สามารถถอดได้นะครับเรียกว่า น็อต drain นะครับ นี่ นะชิ้นส่วนภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ ต่อไปขั้นตอนการ ถอด carburator ออกมาทำความสะอาดนะครับ เราใช้ประแจเบอร์ 10นะครับนี่นะครับคลายตรงนี้นะครับ คลายตรงนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยนะครับ ถ้วย carburator นะครับ หรือตูดนั่นเองตูดของ carburator นะครับ เมื่อถอดถ้วย carburator ออกมานะครับก็จะเจอ นะครับ สีขาวๆนะครับที่เป็นพลาสติกนี้เรียกว่า ลูกลอยนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับกล้องซูมไปใกล้นะครับ เรียกว่านมหนูน้ำมันนะครับตรงนี้จะ มีการ อุดตันของสิ่งสกปรกไม่ได้นะครับถ้ามีการอุดตันก็จะทำให้เครื่องยนต์ เดินไม่เรียบหรือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับชิ้นส่วนละเอียดละเอียดของมันอีกทีนะครับ เมื่อ เราทำการถอด carburator นะครับถอดชิ้นส่วนออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วนะครับ เอาเรามาทบทวนกันดูอีกทีนะครับว่า ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ มีชื่ออะไรบ้างนะครับ ในมือครูนะครับชิ้นใหญ่เลยเราเรียกว่าเรือน carburator นะครับนี่คือเรือนตัวเรือนของ carburator นะครับ นะ ชิ้นนี้เรียกว่า นะ นมหนูน้ำมันนะครับหรือนมหนูเมน นะนี่นะครับ อันนี้นะครับ สีขาวเรียกว่า ลูกลอยนะครับนะอันนี้คือ สลักของลูกลอยนะครับ สกรูตัวนี้เรียกว่า สกรูตั้ง สกรูปรับส่วนผสมนะครับตั้งอากาศปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็ถ้วยลูกลอย ถ้วย carburator นะครับ นี่สลักยึดนะครับสลักยึดถ้วย สลัก เดนนะครับนี่เข็มลูกลอยนะครับเข็มลูกลอยคือตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็ O-ring นะครับ O-ring นะครับที่อยู่ระหว่าง ตัวเรือนนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับตัวเรือน ใส่ขึ้นไปนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับอันนี้คือชิ้นส่วนข้างในของ carburator ของ Honda G200 นะครับ ทั้งหมดนะครับ ต่อไปจะมาดูเรื่องการ ทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสภาพกันนะครับ การทำความสะอาด carburator นะครับและก็การตรวจสภาพ carburator นั้นนะครับ หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าที่เรียกกันติดปากว่าการล้างคาบูการล้างคาบูอะไรพวกนี้นะครับเขาล้างตรงไหน เขาเช็คตรงไหน ตรงไหนคือสิ่งที่ต้องเน้น ตรงไหนคือสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดนะครับ การล้างคาบูนะครับเมื่อเราถอด อุปกรณ์ทั้งหมดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วนะครับก็นำไปใส่ในภาชนะนะครับ นะภาชนะ แล้วก็ ล้างด้วยน้ำมันเบนซินนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ ใช้ นะแป้งขนอ่อนนะครับนี่ล้างชิ้นส่วนข้างในทุกซอกทุกมุมนะครับตามรูนะครับรูนี้นะครับรูนี้นะครับล้างนะครับถู ซอกพวกนี้นะครับ กำจัดหมดให้ไม่ให้มันมีคราบนะครับล้าง นี่คือตัวเรือนนะครับนะ นมหนูน้ำมันนมหนูน้ำมันนี่เราดูนะครับ ตรงกลางต้อง นะครับ มีรูเป็นรูตรงกลางเป็นรูสามารถ มองทะลุได้นะครับสามารถมองทะลุได้ล้างทำความสะอาดนี่ นะครับ หรือถ้ามันตักอุดตันก็ใช้ ลวดปลายแหลมนะครับที่มีขนาดใกล้เคียงนะครับ แหย่นะครับ แหย่มันนะครับให้มันทะลุนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามองข้ามไปก็จะเป็นพวกถ้วยนะครับมันจะมีสิ่งสกปรกเป็นคราบเป็นฝุ่น เป็นคราบดินส่วนใหญ่ก็ล้างนะครับล้าง ด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ ตากผึ่งให้แห้งนะครับหรือถ้าเรามี ลมนะครับ ใช้นี่นะครับ ปืนลมนะปืนลมเป่าเลยนะครับเป่าตามซอก เป่าตามรูนะครับนี่รูพวกนี้สำคัญที่สุดนะครับต้องสะอาดไม่งั้นน้ำมันเบนซินจะ ไหล นะครับไม่หยุดนะเป่าทำความสะอาดนะครับ นะเป่าชิ้นส่วน นะครับ ให้ แห้งนะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา ล้าง ทำความสะอาดชิ้นส่วน carburator เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตรวจสภาพกันนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ใน carburator ลูกนี้นะครับที่พบเจอบ่อยๆและเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะครับให้ คนใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้ปวดหัวกันนะครับ เป็นปัญหาที่แก้ไขกันบ่อยๆนะครับก็จะมี นะครับ อย่างเช่น O-ring นะครับ O-ring ตรงนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเราดูแล้ว มันแข็งนะครับ เราจับดูนะครับเราบีบดูใช้เล็บจิกดูมันแข็งนะครับไม่สามารถ ใช้งานได้ต่อ คือเสื่อมสภาพนะครับหมดอายุการใช้งานก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกลอยนะครับมาดูนะครับว่ามีรอยร้าว มีร้าวมีแตกมีหักไหมนะครับ ถ้ามีการร้าวการแตกนะครับ ตรง ข้างๆตรงเรือนเนี่ยน้ำมันเบนซินจะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับข้างในต้องสามารถ เขาเรียกว่าลอยนะครับลูกลอยก็พูดตามชื่อเขาเลยนะครับเขาจะสามารถลอยได้นะครับตรงนี้ถ้าเขาแตกเนี่ยก็จะน้ำมันเข้าไปอยู่เขาจะหนักไม่สามารถลอยได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเข็ม ลูกลอยนะครับนี่ เข็มลูกลอยนะครับ นะ ให้นักเรียนดูที่ ยางนะครับดำๆด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะครับ เนี่ย จับดูสัมผัสดูถ้ามีการสึกการฉีกขาด การลุการเปื่อยนะครับ ให้เปลี่ยนทันทีนะครับตรงนี้มันจะไม่สามารถ หยุดน้ำมันได้นะครับและบริเวณตูดนะครับที่ท้ายมันนะครับตรงนี้ ลองเอาเล็บกดดูนะครับเนี่ย เขาจะเป็นสปริง นะครับ ตรงนี้จะต้องยุบตัวได้ ถ้ายุบตัวไม่ได้นะครับหรือ มันแข็งแสดงว่ามันชำรุดแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนยกตัวนะครับอันนี้มีอะไรเปลี่ยน นะชิ้นนี้นะครับสามารถ เปลี่ยนได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับเข็มลูกลอยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ให้ดู นี่นะครับตัวเรือนนะครับพวก การแตกหักนะครับของลิ้นโช้ค นะการ บิ่นการล้าวของตัวเรือน carburator นะครับถ้าเราล้างทำความสะอาดแล้วทุกอย่างมันจะเห็นได้ชัดนะครับดูการ ผิดรูปนะครับของมันนะครับประมาณนี้ เนาะนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ดูความสะอาดบริเวณรูน้ำมันนะครับนี่ ก็เรามาดูกันต่อนะครับ ก่อนทำการประกอบ carburator นะครับเมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราจะ ทำการประกอบ carburator กับนั้นเรามาดูวงจรกันนะครับว่าเอ๊ะแล้ว น้ำมันเข้ามาเนี่ย เข้าไปแล้วมันไหลไปทางไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อบางคนยังไม่ ค่อยเข้าใจนะครับเรามาดูกันอีกทีนะครับนะหลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีกันไปเนาะนะครับ น้ำมันนะครับจากท่อนะครับจากกรองนะครับเนี่ย จากท่อน้ำมันเนี่ยเขาก็จะต่อเข้า ช่องนี้นะครับตรงนี้ นะครับ นะ น้ำมันเบนซินก็จะไหลมาทางนี้นะครับ ไหลมาปุ๊บจากนี้นะครับ ตรงท่อนี้นะครับ นูนๆนี่นะครับ มาออกตรงนี้นะครับ โดยมี นะครับ โดยมีนี่ นะครับเข็มลูกลอยนะครับ เป็นตัว ทำหน้าที่เปิดปิดนะครับถ้าน้ำมันมันหมดเข็มลูกลอยก็จะเปิดนะถ้าน้ำมันมัน ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ นะ ถ้าน้ำมันมันต่ำเข็มลูกลอยก็จะตกลงมาเนาะน้ำมันก็จะไหลลงอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะปิดนะครับมันจะไหลขึ้นอย่างนี้นะครับนะมีลูกลอยประกบอยู่อย่างนี้ นะครับ หลักการทำงานคล้ายๆชักโครกห้องน้ำนะครับนี่ นะครับ ห้องตรงนี้นะครับนักเรียนจินตนาการตามนะครับห้องตรงนี้ก็จะมีน้ำมันเนาะมีน้ำมันเต็มไปหมดนะครับน้ำมันไม่ได้ไหลเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ไหลเข้า แต่ตรงนี้เป็นรูที่มีนมหนูน้ำมันนะครับเพราะตรงนี้อย่าลืมว่า มันคือรูที่ใช้ยึดถ้วยนะครับนะ ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำมันไหลเข้ารูนี้ครับ นี่ดูตามนะน้ำมันไหลเข้ารูนี้ นะครับน้ำมันเพียวๆนะน้ำมันเบนซินนี่แหละไหลเข้าไป นะครับจาก เข็มลูกลอยตรงนี้นะครับ ช่องนี้ ออกมาปั๊บเข้าไปนู่นนะครับนะแล้วก็จะดูรูเนี่ยเห็นไหมรูน้ำมัน ก็จะไหลนะครับตามแรงดูดของลูกสูบนะครับ ไหลขึ้นไปนะครับอันนี้ ครูหงายคาบูนะครับให้เห็นตูดนะครับ ไหลเข้าไปในรูเล็กๆตรงกลางนั้นนะครับ นะแล้วก็นะครับ มาโผล่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาโผล่ตรงนี้นะครับเห็นนักเรียนเห็นสีทองเหลืองนะครับข้างในตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะ แตกนะครับ น้ำมันพุ่งขึ้นไปแตกเป็นฝอยละอองนะครับดูดผ่าน คอคอดตรงนี้นะลักษณะคอคอดเห็นไหมนะครับคอคอดตรงนี้ ไหลเข้า นี่ ห้องเผาไหม้ทางช่องนี้นะครับ ทางช่องนี้ นะครับ นะตรงนี้ก็เป็น ลิ้นปีกผีเสื้อคันเร่งนะครับแง่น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 นะครับตรงนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คือ นะครับการไหลของน้ำมันนะครับวงจรของ carburator นะครับ นะ หลังจากที่เราประกอบ carburator เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ <coughs> นะครับเนี่ย สมบูรณ์แล้ว เรียบร้อยเหมือนเดิมพร้อมเอาไปติดตั้งที่เครื่องยนต์นะครับ เมื่อนักเรียนเอาไปติดตั้งกับเครื่องยนต์ ครบถ้วนแล้วนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวอาจารย์ครับ แล้วขั้นตอนการจูนนะครับการปรับส่วนผสมนะครับการตั้งรอบการตั้งเร่งเขาทำตรงไหนก็ทำอย่างไรนะครับวันนี้มาดูกันนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีไขควงปากแฉก ไขควงปากแบนนะครับสองอันนี้นะครับนะ สกรูตัวที่แนะนำไปแล้วในต้นคลิปนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ ปรับส่วนผสมนะครับ อันนี้ ตั้งรอบเครื่องยนต์นะครับ สกรูตัวนี้ นะครับ จะไปดันนะครับปีกผีเสื้อเนี่ยที่ปาก นะครับ นี่ที่คอคาบูนะครับตรงนี้ปกติแล้วนะครับ นะลิ้น ขาคันเร่งตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีรูข้างล่างเนี่ยอันนี้เอาไปเกี่ยวนะ มีสปริงเกี่ยวอยู่นะครับดึงไว้นะครับเพื่อให้ ปีกผีเสื้อเขาปิดนะครับเพราะอะไรเพราะเวลารอบเดินเบานะครับนี่มันจะมีรูอากาศให้ไหลผ่านนิดเดียวนะครับนักเรียนดูนี่ตรงนี้ นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเดินเบานะครับ นะ ถ้าเราไป ปรับสกรูหมุนเข้าไปนะครับเยอะๆหมุนเข้าไปนะครับสกรูก็จะไปถีบนะครับ ให้ ปีกผีเสื้อนะครับเนี่ยเขาเปิดมากขึ้นนะครับ รอบก็จะเร่งนะครับเพราะปกติแล้วเขาจะปิดนะครับ ถ้านักเรียนบิดคันเร่งนะครับ ตั้งบิดคันเร่งเขาก็จะเร่งไปตามรอบเลยตามมือนะครับปื้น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 นะครับเนี่ย นะครับอันเนี้ย นะครับก็จะเห็นว่าเป็นตัวตั้งนะครับ ยิ่งหมุนเข้านะครับขานะครับ ตรงนี้นะครับเกลียวเนี่ยก็จะมาดันตรงนี้นะครับ ดันให้มันเปิดค้างไว้ตลอด นะครับรอบก็จะสูงขึ้นนะส่วนผสม ปรับตรงไหนนะครับส่วนผสมของ ตรงนี้ก็ปรับตรงนี้นะครับปรับอากาศนะครับ นี่ นะครับ หมุนเข้า อากาศก็จะเข้าน้อย นะน้ำมันคงที่ส่วนผสมหนา คลายออกนะครับ อากาศเข้า เยอะนะครับส่วนผสมอาจจะบางนะครับบางเลยแหละนะครับ ในจุดนี้นะครับสองอย่างนี้นะครับ ตัวตั้งรอบนะครับตัวนี้ นะครับนี่ นะ ตัวปรับส่วนผสมนะครับตัวนี้ สีดำนะครับโชค นี่คือโชคปิด เปิดนะครับ ปิด เปิด ปิด นะครับ ก็ carburator นะครับ Honda G200 ฝากไว้นะครับให้นักเรียนทุกคนได้ ศึกษากันนะครับ ได้ศึกษาทบทวนนะครับสำหรับคนที่ มีความรู้ แล้วนะครับก็จะให้นักเรียนได้ฝึกกันบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับไว้พบกันใน บทต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ